TIPMSE Talk สองพันยี่สิบสอง Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทบางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด
Episode ที่ สิบเอ็ด บี ซี จี กับหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนตอนที่หนึ่ง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง นอกจากแผนการจัดการขยะพลาสติก ซึ่งมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนแล้วนั้น ยังมีนโยบายของประเทศไทยที่ส่งผลให้เกิดประโยชน์ในด้านสิ่งแวดล้อมอีกมากมาย หนึ่งในนั้นคือ BCG Model จากข้อมูลในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ระบุว่า BCG Model เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ สาม มิติไปพร้อมกัน ได้แก่เศรษฐกิจชีวภาพหรือ Bioeconomy ระบบเศรษฐกิจชีวภาพมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยเน้นการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูง เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy คิดคำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด และทั้งสองเศรษฐกิจนี้นะคะ อยู่ภายใต้เศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า Green Economy ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการพัฒนาเศรษฐกิจเพียงเท่านั้น แต่ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม และรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมๆกันค่ะ
Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน